มาชมสวนเล็กๆ ที่เรียกว่ารักของนกกันดีกว่าทุกคน ตอนแรกเลย ในบริเวณตรงนี้จะเป็นดอกไม้ไปหมด นกก็ได้เอามาท้อนกันไว้นะคะ ท้อนกันไว้ นี่ อั่งกันเบียดกันอยู่นำหมู่นี้ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะหว่านผัก ผักคะน้า ผักกาด และจะเอาเมล็ดมะเขือมาหยอดไว้ ติดเสยพี่น้องค่ะ ด้วยความที่รักดอกไม้นะคะ เราก็อดใจไม่ไหวที่จะมาปักโป๊ยเซียนเราติดเสย มะเขือที่เราจะไม่หว่านนั้นเราจะหยอด ใช้วิธีการหยอด ดูค่ะ ก็มีต้นที่แข็งแรงบ้าง ไม่แข็งแรงบ้างค่ะ อันนี้นกก็ขยาย อะไรคะเนี่ย กระชาย ขยายมาจากบริเวณตรงนี้ค่ะ มันก็จะอั่งกันอีกเช่นเคยนะคะ อั่งกันอีกเช่นเคย ต้นไม้แม่ข่อย ต้นไม้แม่ข่อยขยายง่ายแฮงค่ะนี่ ขยายมาเบียดกันไว้กับอะโวคาโดนี่ อะโวคาโดนกได้เอาไปปลูกที่บ้านอุดรธานีหลายต้นนะคะ แต่ตุยเย่ไปแล้ว เนี่ย อันเนี้ยก็คือ ถ้าปลูกก็คือจะเอากลับไปปลูกก็จะปลูกเองค่ะ รอบนี้ถ้าเอากลับไปจะปลูกเอง ไม่ได้กินนานแล้วก็ไม่มีต้น แทแดน อันนี้จะเป็นมะม่วงเบายายเยานะจ๊ะ กินแล้วอย่ารอช้า เอาเมล็ดมาเพาะพันธุ์นะจ๊ะ ดอกไม้สวยๆ แม่ข่อยก็มาแหย่กันอยู่นี่อีกจ้า พี่น้อง โอ้ย อันนี้ว่าน ว่านนะคะ ย้ายว่านที่ 1 ปีจะออกดอกหนึ่งหนนะคะ ออกดอกเป็นสีส้มนะคะ ว่านอันนี้ลืมชื่อไปแล้ว อันนี้หอมเปรย์ของนกค่ะ หอมเปรย์ อันนี้กินผักอีตู่เมื่อวานก็ได้เอามาเสียบไว้ ติดก็ติด ไม่ติดก็ตุยเย่ ซิกเนเจอร์ของวันนี้นำเสนอ รางจืดค่ะ ที่นกจะเก็บกินประจำ ดูมันงอกไม่ทันละค่ะ งอกไม่ทัน รางจืดจากพี่กบนะคะ รางจืดจากพี่กบส่งเมล็ดมา น้องนกก็ได้เพาะเองแล้วก็ติด แล้วก็พอกินแล้วใช้งานได้ผล นกก็ใช้เป็นประจำนี่ เด็ดแล้วล้างแล้วจะเอาไปใส่กาน้ำร้อน นกกินเป็นประจำ ดอกไม้ก็สิอั่งกันนี่ค่ะ อั่งกัน ถังหยังกระโปหยังเก็บหยังมาได้ก็สิมาใส่เป็นกระถางเด้อจ้ะเด้อ เบียดกันอีกเช่นเคย กะเพรา กะเพรามีปลูกเองภูมิใจนะคะ ภูมิใจ มีทั้งหมดสามต้น หน้าบ้านหนึ่ง หน้าบ้านสองต้น อยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง ก็แหย่กันอั่งกันอยู่พอปานนี้ล่ะค่ะ โอ้ย กล้องก็สิแพนไปหาเกิบผู้สาวข่อย เอ้ย พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน บ่คิดว่าสิมาถึงจุดนี้ดอก <laughs> อะไรที่ไม่คิดไม่คาดนะคะ มันก็จะเกิดขึ้น ต้นไม้ที่เราหัดทำแบบครีเอเตอร์ท่านหนึ่งพาทำเสร็จแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ นกก็เสียดายมากเลย นกกะว่าจะทำแล้วส่งไปให้พี่กบนะคะ เสร็จแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ มันแห้งตั้งแต่อยู่ในถาด เสร็จแล้วนกก็เสียดาย นกก็เลยมาวัดดวงเอาลงดินเลยค่ะ นกขุดหลุมแล้วเอาลงดิน นกว่าเดี๋ยวต้นใหญ่นี้นกจะทำให้พี่กบนะคะ แต่ว่ามันไม่ประสบผลสำเร็จ โอ้ย อันนี้ก็ไปลักผงชูรสเพิ่นมา มาเสียบ เสียบกะติดเสยพี่น้องค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ย้ายมา มันก็เลยเหี่ยว นี่ มันเรียนรู้ มันทดลองนะคะ นกจะตัดต้นมะละกอออก เสร็จแล้วนกเอาถุงมาคลุม คลุมได้ 7 วันนะคะ 7 วันแตกยอด เอาถุงออกค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะได้รับแดด เสร็จแล้วโตค่ะ นกก็จะทำให้เขาเจ็บนะคะ ทำให้เขาเจ็บ เสร็จแล้วเขาก็จะงอกมานี่ น้ำตาจังซี้ อาจจะงอกมาก็ได้เด้อค่ะ เนี่ย น้ำตาจังซี้ เนี่ย โอ้ย เนี่ย เนี่ย เอ้ย เลิศบ่ เลิศบ่ เอ้ย หลายหลายหน่วยแล้ว ฉวีวรรณพาน้องถ่ายรูปบ่อยๆ น้องก็อยากออกกล้อง สงสัยน้องชอบกล้องนะคะ น้องก็พาเพื่อนมาหลายลูกเหมือนกัน อย่าร่วงนะ อย่าร่วงนะ ค่อนข้างจะหลายลูกนะคะ ยาวมากมาย ยาวมากมายคลิปนี้ บุยบุย บุยบุย เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปใส่กาน้ำร้อนกัน มันจะยาวเกินปุยมุ้ย มีไผเบิ่งข่อยบ่ บ่เบิ่งกะซ่างเจ้าเด้อ บ่เบิ่งกะอย่าเด้อ ใส่ไปแล้วค่ะ ในนี้มีอะไร มีชาที่ทำให้ไม่เครียดว่าซั่นค่ะ หมู่ให้มา ทำไมเธอเครียดจัง ฉันจะแบ่งชาให้เธอว่าซั่น ข่อยก็ใส่เบิดเลย เขาให้มาสามห่อ ข่อยก็ใส่สามห่อ แล้วก็ไปเอาใบรางจืดล้างอย่างดีแล้วเด้อ อย่ามาด่ามาด่าใจเด้อ จังซี่เลยจ้า ปิดค่ะ บ่ปิดบ่ได้เด้จ้า ไผเบิ่งบ่จบก็ซ่ามเจ้าเด้อ ซ่ามเจ้าเด้อ เบิ่งบ่จบบ่ได้เกี่ยวกับข่อยละ เกี่ยวกับเจ้าละบาดเนี่ย AI บ่รักเด้อ <laughs> คลิปนี้ก็สิมาด้วยความกะเลิงบักคัก ไปเสียบเลย 6 นาที จื่อบ่เจ้า บายบาย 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 ก็ยังว่าบายบาย